ค่ะจริงๆการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยเนาะ
อืม
มันไม่ใช่แค่เกิดยุคนี้เพียงแต่ว่า
ค่ะ
มันเร็วขึ้น โดยเฉพาะในยุคนี้ทุกคนก็จะพูดถึง
อา
AI จริงคำว่าดิจิทัลเองก็ยังไม่ได้ล้าสมัยนะพอย้อนกลับไปจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นอย่างที่บอกอะการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นตลอดเวลาเพียงแต่ว่าเราเอามาปรับกับตัวเอง
ค่ะ อืม อา
แค่ไหน
จริงๆเรามองทั้งข้อดีข้อเสียของยุคปัญญาประดิษฐ์อะยังไงบ้าง
ค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นผู้เรียนอยู่ตลอดเวลา มันจะมีความท้าทายที่ทำให้เกิดคำว่า lifelong learning continuous self development
อืมๆ อ๋อตอนนี้กำลังมาเลยนะคะ lifelong learning
ใช่
อืม
ไม่เคยคิดเลยว่ามันคุณค่าของคุณครูจะหายไปนะ
อืม
กลับเป็นยุคที่สำคัญอย่างยิ่งกับคนทุกวันนี้ที่กำลังเป็นบทบาทอาจารย์ เพราะเรากำลังจะต้องชวนคิดเลยค่ะว่าบทบาทไม่ใช่แค่ในเรื่องของการมอบองค์ความรู้ละ
อา อือฮึ
การจะตั้งหรือสร้างคุณลักษณะบัณฑิตอันพึงประสงค์ มันไม่ใช่แค่เรื่องนู้นเลยนั่นแหละเราจะเป็น
ค่ะ อือฮึ
คุณค่าอย่างไรในการที่บทบาทของอาจารย์ในยุค AI ที่กลายเป็นว่าคุณครูก็มีบทบาทอย่างยิ่ง
อือฮึ
AI มันเป็นตัวคูณ
ใช่
แต่ถ้าสมองหรือความคิดความรู้สึก
อืม อืม ค่ะ
สารตั้งต้นโจทย์เราดี
อืม
มันก็ยิ่งทวีคูณให้ผลลัพธ์ออกมากับ
ค่ะ
สังคมได้ดีความเป็นมนุษย์คือการที่คุณมี
ใช่ อา
empathize กับตัวเองและสังคม
อาๆ ค่ะค่ะ
ถ้าหาตรงนั้นได้
อืม
AI คือตัวคูณที่มันจะให้เกิดความสำเร็จ